เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับเหล่าบรรดานักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย ที่กำลังศึกษาเล่าเรียน ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนไป ในโลกยุคใหม่ยุคไอทีครองเมือง พวกเราลูกเสือป.4/2 ขอนำเสนอละครสะท้อนปัญหาชีวิตวัยรุ่น เรื่องดาวมหาลัย 2013 เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
เออ
หนูดาวเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรักดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ
ณ ม.รังสิต
ฮัลโหล นี่แพนเค้กเธออยู่ไหน ฉันมารอเธอนานแล้วนะ ไหนเรานัดกันว่า 10:30จะไปดูหนังที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไง แต่นี่ฉันยืนรอเธอจนจะบ่ายแล้วนะ อุตส่าห์โดดเรียนวิชาภาษาไทยคุณตักมา
โอเคจะดาว พอดีว่าฉันกำลัง paint เล็บอยู่ โทษที โทษที แล้วแม่ที่บ้านนอกเธอโอนตังมาให้เธอแล้วเหรอ
แน่นอน ฉันโทรกริ้งเดียวแม่ก็รีบโอนตังมาให้ฉันแล้ว
บิ๊กซี่เปิดแล้วเด้
หลังจากนั้นดาวกับเพื่อนๆก็ไปดูหนังฟังเพลงตามประสาวัยรุ่นโดยไม่ได้นึกถึงพ่อแม่ที่อยู่บ้านนอกเลย
มันสิบ่ไปเบิดห้องคุณบ่
ไปเที่ยวกันไหม
บ่ไปดอก
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
บาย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 
เดี๋ยวพี่พาไปกิน
ตับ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 
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่นตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
ตัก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 
อื้อหือ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนข้างใดต้องได้กินตับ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 โอ้
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
โอ้ยเนาะนี่ก็ได้สิครบรอบปีหนึ่งแล้ว เป็นหยังลูกดาวผู้โตของแม่ คือบ่คืนเมือบ้านมาหาพ่อกับแม่แน่นอโทรมาก็เว้าคราวเดียว ว่าอยากได้แต่เงิน ว่าสิเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนบ่เคยโผล่หน้ามาหาพ่อกับแม่เลยจักเป็นตายร้ายดีจังใด
อีหลีได้ล่ะเนาะเฒ่า
คือครู่ประจำชั้นนะ
ดาวคือเสียไปมิดจั่งซี้ นาแปลงใหญ่หลายไร่ก็สิขายหมดแล้ว มันคือนานเรียนจบแท้ หรือว่ามันลืมเราแล้ว
โอ้ย ดาวเอ้ยบ่คิดฮอดแม่แน่บ่ลูก
ข่อยบ่แม่นคนโพนทองเด้
ณคอนโดแฟนหนุ่มสาวดาว
พี่แกงส้ม ดาวท้อง พี่ต้องรับผิดชอบ เด็กในท้องดาวเป็นลูกพี่
อะไรนะ เธอบ้าหรือเปล่า ฉันไม่มีวันรับผิดชอบเธอหรอก ไป ไปไหนก็ไป
ฮือฮือพ่อจ๋าแม่จ๋าดาวผิดไปแล้ว ดาวขอโทษ ดาวจะกลับไปหาพ่อกับแม่
เฮ็ดรุนแรงเหลือเกิน
ดาวกลับมาแล้วติลูก
แม่จ๋าดาวท้อง ดาวผิดไปแล้ว ดาวขอโทษ เพราะดาวบ่เชื่อคำแม่ ดาวเลยเสียใจ ดาวจึงบ่มีอนาคต
ดาวเอ้ย นี่ล่ะลูก โบราณเพิ่นว่าให้ลืมบุญคุณพ่อแม่ บ่เชื่อคำสั่งสอนผู้ให้กำเนิด ญาติพี่น้อง จุดจบมันก็คือเจ้านั่นล่ะ จั่งใดเจ้าก็คือลูกของพ่อกับแม่ พ่อแม่ให้อภัยเจ้าได้
พ่อแม่ ดาวขอโทษ
ละครชีวิต
และหลังจากนั้น สาวดาวก็อุ้มท้องอยู่บ้าน โดยปิดฉากเรื่องเรียนไปโดยปริยาย พวกเราขอฝากเพื่อนชาวพระกุมาร อย่าได้ริรักในวัยเรียน ขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือ มีอนาคตที่สดใส อย่าได้ปิดฉากไว้ เหมือนกับสาวดาวพลูโตในละครเรื่องนี้ ขอขอบคุณค่ะ
จบลงอย่างสวยงามครับ